Hello everyone, I'm Eileen Mindy from B D L M D Entertainment and I'm fifteen years old. สวัสดีค่ะ หนูไอรีนนะคะ ก็ถ้านึกถึงชื่อไอรีนก็ต้องจำประโยคนี้ไว้ค่ะ หนูหน้าคิตตี้แต่ body Marvel ค่ะ ก็นะคะก็ฝากเชียร์หนูเยอะๆนะคะ อยากจะบอกว่าหนูสามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นหรือแรปโยนั่นเองค่ะ ก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ แล้วก็support หนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแพนด้าค่ะ อายุ สิบห้า ปีมาจากค่าย four November Entertainment ค่ะ หนูเริ่มเต้นตั้งแต่อายุ แปด ขวบ และได้เข้ารายการแข่งเต้นนะคะ แล้วก็เคยได้รางวัลทั้งในประเทศ นอกประเทศ ทั้งเดี่ยวและทีมค่ะ ถึงหนูจะชอบสีชมพู แต่หนูไม่หวานเหมือนสีชมพูนะคะ ฝากเชียร์ฝากโหวตให้แพนด้าน้อยตาดำๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi and this is T T N จริงจังหนูไม่ได้มาเล่นเล่นแต่ถ้าถามถึงพวกเรื่องเต้นนะ ไม่ต้องกังวลนะ หนูใส่เต็มไม่ยั้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ T N นะคะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ ถ้าเป็นพวกเรื่องเรียบร้อยพูดน้อย อันนี้หนูไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าเรื่องแสบดื้อซนจี๊ดจ๊าดอันนี้งานถนัดหนูบอกเลยเจอเลย ฝากติดตามชมหนู และก็ดูหนูได้ในรายการ CHUANG Asia Thailand นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เกนมินดี้นะคะ หนูมาจากเอ่อค่าย บี ดี แอล เอ็ม ดี Entertainment ค่ะ หนูอายุ สิบห้า ปี หรือว่าเป็นน้องเล็กที่สุดในรายการ CHUANG Asia Thailand ค่ะ แล้วก็หนูมีเอ่อเป็น main dance ของวงด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหนูเป็นคนจิงโจ้ค่ะ เฮ้ย จริงแจ้ค่ะ เฮ้ย จริงจังค่ะ หนูจะบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ หนูก็จริงจังแล้วก็เต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้น้องเล็กคนนี้ แล้วก็เอ็นดูน้องเล็กคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hello everyone, I'm Praew Mindy from B D L M D Entertainment and I'm sixteen years old. ก็เป็น main dance ของวงค่ะ ก็หลายคนบอกว่าหนูเท่เต้นเก่ง แต่ความจริงแล้วหนูเป็นสาวหวานและเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าหนูอบอุ่นขนาดไหนเนี่ย ก็ฝากติดตามหนูในรายการ CHUANG Asia Thailand ด้วยนะคะ
Hi, young and dance, sing and rap. I'm Vita. I'm sixteen years old. ร้องเพลง เต้น แรป หนูทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ ถึงหนูจะดูธรรมดา แต่หนูไม่ธรรมดานะคะ ฝากติดตามวีเธอในช่วงเอเชียด้วยนะคะ Bye.
สวัสดีค่ะ พรีมค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี มาจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ ถึงหนูจะตัวเบาเบาๆแต่หนูก็เต้นแรงไม่เบานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆ เนี่ยจะให้หนูเต้นทั้งวันทั้งคืนเนี่ย หนูก็ทำได้ค่ะ หนูมีประสบการณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง หนูพร้อมที่จะงัดทุกอย่างมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูเหมาะสมที่จะได้เดบิวต์ค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุด ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมิงหมิงมินดี้ อายุ สิบเจ็ด ปี มาจากค่าย บี ดี แอล เอ็ม ดี Entertainment ค่ะ ก็เพื่อนๆ ส่วนใหญ่เนี่ยชอบบอกว่าหนูดูเป็นคนเด๋อๆดาๆค่ะ แต่ว่าความจริงแล้ว หนูก็เป็นอย่างนั้นค่ะเอ่อถึงหนูจะดูเป็นคนเด๋อๆดาๆนะคะ แต่ว่าหนูเนี่ยชอบการร้องแล้วก็การเต้นมากๆเลยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามหมิงหมิงในช่วงเอเชียด้วยนะคะปะดาปะดูปะดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ จากช่างไฮ Enjoy Media และเป็นคนที่ชอบเต้น และนัทก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขันเต้นต่างๆ มากมายค่ะ นอกจากนี้นัทยังเคยได้รับโอกาสเข้าแข่งขันในช่วง สองพันยี่สิบสอง แต่ซึ่งน่าเสียดายนะคะที่มันไม่ได้เกิดขึ้นค่ะ แต่ในปีนี้นัตตี้ยืนอยู่ที่นี่ตรงนี้ และนัทจะทำให้เต็มที่ให้สมกับ สอง ปีที่นัทรอคอยค่ะ ฝากช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hello 大家好 My name is ขนมปัง สวัสดีค่ะ ขนมปังอายุ สิบหก ปีจาก four November Entertainment ค่ะ หนูเป็นคนที่รักการเต้นมาก ๆ แล้วก็การเต้นเป็นเหมือนสิ่งสำคัญในชีวิตของหนู หนูผ่านประสบการณ์มามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งเต้นแบบฟรีสไตล์เอ่อ battle หรือว่าเป็นทีม performance ในระดับเอเชีย แล้วก็ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศค่ะเอ่อหนูหวังว่าทุกคนจะชอบสไตล์การเต้นของหนู แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามหนูในรายการช่วงเอเชีย ถ้าคิดถึงเมนเต้นอย่าลืมคิดถึงขนมปังนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคริสตาชิม อายุ สิบหก ปี จากค่าย True Tone by Lavis ค่ะ คริสตาก็เคยออกรายการ The Voice Thailand All Stars แต่ว่าที่คริสตามารายการช่วงก็เพราะว่าคริสตาต้องการออกจาก comfort zone ของตัวเอง แล้วก็ต้องการให้ทุกๆ คนได้ยินเสียงร้องของคริสตาให้มากที่สุดค่ะ ตอนนี้คริสตาก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คริสตาด้วยนะคะ It's our time ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello 大家好 Say out loud Shiba Shiba You will see me in the sky, yeah, on the flight. One day I'm superstar. More was it's too late, but it cool heat lit you up too far. Shabba who's who's Shabba? Music in the blood flow in the soul, walking with the groove, got that attitude. I was born to impress you. การกลับมาในครั้งนี้ของชบานะคะ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่มีวันเปลี่ยนเลยคือความซื่อสัตย์ในความฝันของชบาค่ะ ชบาขอสัญญาว่าชบาจะทำให้เต็มที่ที่สุดสำหรับทุกคนที่สนับสนุนชบา ให้ภูมิใจในตัวชบาที่ชบาได้เลือกที่จะเดินทางครั้งใหม่ในครั้งนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความ fresh ก็รู้กันอยู่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง I love you รู้ยังอะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูแพงจังมินดี้จากค่าย บี ดี แอล เอ็ม ดี Entertainment อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ชื่อแพงจังอาจจะฟังดูเหมือนคนญี่ปุ่น แต่จริงๆ หนูไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ พอดีว่าตอนแม่หนูท้องหนูเนี่ย ของมันแพงมากแม่ก็เลยตั้งชื่อนี้ให้หนูเลยค่ะ หนูมีความเชื่อนะคะว่าทุกๆ คนเนี่ยมีความสามารถที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เพราะฉะนั้นในรายการ CHUANG Asia Thailand หนูจะพัฒนาตัวเองแบบ Infinity เลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ว้าว เย้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะไพหลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนากุล รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand ขอบคุณค่ะ ก็นี่ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีนางงามมาเข้าร่วมประกาศประกวดในรายการ Girl Group ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนแล้วก็แฟนคลับนะคะ จะทุ่มโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไพหลิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โดเลมีมีมีเลเลเลมีแค่เล สวัสดีค่ะ เลนะคะ เป็นนักแสดงค่ะ ถึงเลจะเป็นนักแสดงแต่ว่าเลก็มีความฝันอยากเป็นไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ เลยเลือกที่จะมาเข้าร่วมรายการ CHUANG Asia ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเลในเส้นทางใหม่ที่เลเลือกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงนะคะ ตอนนี้อายุ สิบแปด ปี เป็นนักแสดงจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ วันนี้หนูมาในลุคเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า แต่ว่าไม่ได้มาตามหารองเท้าแก้วนะคะ แต่ว่าจะมาตามหาความฝันที่รายการ CHUANG Asia Thailand ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากเจ้าหญิงไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เอแคร์ชมพูพันทิพย์นะคะ ก็หนูเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นักพากย์เสียงค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูอยากจะลองมาท้าทายตัวเองดูค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนมาช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็หนูมีเรื่องอยากจะบอกค่ะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พิงผิงนะคะ เป็นนักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ผิงมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนนะคะ โจรน่ะชอบลักทรัพย์ ส่วนหนูอะน่ารักนะคะ แล้วพี่จะชอบไหม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ในรายการ CHUANG Asia Thailand ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นินนินนะคะ เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ และก็นักบัลเล่ต์ค่ะ นินมารายการนี้เพื่อทำตามความฝันของนิน และพิสูจน์ว่าสาวหน้าไทยคนนี้ ยิ้มหวานๆแบบนิน ไม่แพ้ชาติใดแน่นอนค่ะ และอย่าลืมกด subscribe เอ้ย กดโหวตให้นินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่นี่ที่ไหนอะ ใช่ ที เค หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ที เค ค่ะ จาก อาร์ เค Entertainment หนูเชื่อว่าหนูสามารถเป็นได้ทั้งนักร้อง นักเต้น นักกิน นักนอน และก็ยังเป็นนักตลกคาร์บอน เฮ้ย คาเชน เฮ้ย คาเฟ่ ถูกแล้ว อีกอย่างนะคะ หนูอะสามารถเป็นได้ทั้ง ที เค แล้วก็ ที่รัก ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูในช่วงเอเชียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Hello everyone สวัสดีค่ะ พิมมี่พิมรพัฒน์จึงสุรักษ์ค่ะ นักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าจากนักแสดงจะมาเป็นไอดอลได้ยังไง เพราะฉะนั้นพิมอยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พิมแล้วก็ดูเส้นทางสู่การเป็นไอดอลของพิมด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พี เอ็ม แพมชื่อแพมนะคะ มาจากค่าย E N ค่ะ ก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบมาก่อนค่ะ แต่ตอนนี้จะมาเป็นไอดอลแล้วค่ะแพมสามารถทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรียนเสียงสัตว์หรือว่ากิจกรรม adventure ก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ Uh, I'm here to inspire people about myself and what I'm thinking about my dream. So come come follow me. I your queen. Thank you.
สวัสดีค่ะ พิมมี่ค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ มาจากค่าย อี เอ็น เอ ค่ะ พิมมาในธีมสีชมพู ฝากเอ็นดูพิมพ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวหน้ามนต์คนเชียงใหม่ตัวคนนี้ด้วยนะเจ้า ยินดีเจ้า Please vote and cheer me ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แจสมินชอบกินแมวซ่อน เฮ้ย แซลมอน เฮ้ย ถูกแล้ว จัสมินามากับชุดนักเรียน อยากเซียนจนเป็นครูจะได้สอนคนเจ้าชู้ให้รู้จักพอค่ะ Please mind the gap between train and platform. โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลาครั้งถัดไป The next station is CHUANG Asia Thailand.
大家好，我叫 Lisa，中文名字叫李丽莎，我是东霞娱乐公司的练习生。You guys may think I'm a model, but actually I'm a monkey. That's why everybody calls me the monkey girl. So don't forget to smile and don't forget to vote for Lisa.
สวัสดีค่ะ หนูเกิดวันที่ ห้า เดือน ห้า ก็เลยชื่อฮาฮาเอ้ย ชาชา เอ้ย ถูกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อชาชานะคะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ มาจาก Insight Entertainment นะคะ แล้วในช่วงเอเชียซีซั่นนี้นะคะ หนูตั้งใจที่จะเดินตามรอยพี่นายและพี่แพทริกค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามแครบแครบชาชาชาคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อายุอายุค่ะ โรสวชีนะคะจาก โฟร์ November ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ สิบแปด ปีค่ะกำลังจะทำตามความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นศิลปินค่ะ ยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามน้องไก่ต้มที่รายการ CHUANG Asia Thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยีนค่ะ จาก เค เอส Gang ค่ะ นี่คือยีนที่จิ๋วแต่แจ๋ว ทุกสิ่งที่คุณต้องการยีนสามารถทำได้ และไม่มีอะไรที่ยีนทำไม่ได้ค่ะ ร้องเพลงมา สิบสี่ ปี เป็นศิลปินอีกหนึ่งปี หนูคิดว่าหนูพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเดบิวต์กับรายการช่วงเอเชีย ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
Uh, shake your booty, call me Pretty J, swagger rapper queen อยู่ตรงนี้ก็ใส่เครื่องประดับเพราะภาษาบนเวทีอ่ะ
สวัสดีค่ะ เจจัสเปอร์จาก High Cloud Entertainment ค่ะ ครั้งนี้นะคะ หนูกลับมาทำตามความฝันอีกครั้งในเส้นทางใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ถือว่าใหม่สำหรับหนูมากๆค่ะ แต่ว่าหนูก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็เต็มที่กับทุกๆอย่างให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านค่ะ I believe in myself and never give up, so that's why now I'm here. And see ya in CHUANG Asia. Let's get it!
สวัสดีค่ะ Hi everyone เจสสิก้านะคะ อายุ ยี่สิบ ปีมาจาก โซ ยู เอ็น ค่ะ เจสสิก้ามาที่ช่วงเอเชียเพราะว่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ค่ะ Twinkle Twinkle Jessica, in a few months I will definitely debut and become your superstar. Thank you. Please give me lots of love and support. ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจิงนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ มาจากค่าย จี เอ็ม Music ค่ะ ถึงหนูจะตัวเล็ก แต่ไม่ใช่เล็กธรรมดานะคะ หนูเล็กพริกขี้หนูค่ะ ช่วยเอ็นดูหนูด้วยนะคะ